นี่เลยนะครับก็คือห้ารุ่นที่ผมเตรียมมาในวันนี้ตามจริงมากกว่าห้ารุ่นนะนะครับตามจริงมากกว่าห้ารุ่นนะนะครับแต่ว่าเราเดี๋ยวเรามาพูดถึงคุยกันนะครับห้ารุ่นของหลวงปู่ทวดที่ผมเตรียมมาวันนี้เป็นห้ารุ่นยอดนิยม สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมเช่นเคยผมคังปากนํ้านะครับก็วันนี้เรามาคลิปกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมคือเนื้อหานะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงพระของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดเนี่ยใครๆก็รู้จักกันดีนะครับว่าเป็นพระนิรันตรายหรือว่าดังเรื่องในการแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับพระของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ผมขอเกริ่นก่อนว่าเป็นพระที่โดยจากที่ผ่านมาเนี่ย เกือบทุกบ้านเลยหลายๆบ้านเนี่ยนะนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีพระของหลวงปู่ทวดและ ไม่ว่าคนจะเล่นพระเครื่องก็ตามหรือว่าคนที่จะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพระเครื่องเลยส่วนใหญ่มีหลายๆท่านเนี่ยรู้จัก หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นอย่างดีนะครับพระของหลวงปู่ทวดเนี่ยมีหลากหลายรุ่นหลากหลายสภาพมีหลากหลายราคานะครับให้ทุกท่านได้จับเลือกจับเช่าหรือว่าศึกษากันค่อนข้างเยอะนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมายกห้ารุ่นของพระหลวงปู่ทวดนะครับที่ส่วนตัวผมชื่นชอบแล้วก็ ส่วนตัวผมว่ามีหลายๆท่านห้อยใช้อยู่และมีหลายๆท่านชอบและมีหลายๆท่านแบบนิยมเขาเรียกว่านิยมนะนะครับก็วันนี้ผมจะยกทั้งหมดห้ารุ่นมาด้วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้มีพระของหลวงปู่ทวดรุ่นอะไรบ้างในห้ารุ่นนี้นะครับที่ยอดนิยมนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ่ะนะครับนี่เลยนะครับก็คือห้ารุ่นที่ผมเตรียมมาในวันนี้ตามจริงมากกว่าห้ารุ่นนะนะครับตามจริงมากกว่าห้ารุ่นนะนะครับแต่ว่าเราเดี๋ยวเรามาพูดถึงคุยกันนะครับห้ารุ่นของหลวงปู่ทวดที่ผมเตรียมมาวันนี้เป็นห้ารุ่นยอดนิยมซื้อง่ายขายคล่องนะครับเนื้อว่ามีมูลค่าตั้งแต่เป็นแสนหลายๆแสนสมัยก่อนตอนตอนสวยๆจริงๆเป็นล้านก็มีนะครับถ้าสวยจริงๆนะแล้วเป็นพิมพ์นิยมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ห้ารุ่นยอดนิยมนะครับสำหรับตัวผมเลยนะครับแล้วก็หลายๆครั้งที่พบเจอมานะครับเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับอ่ะเรามาเริ่มที่รุ่นแรกนี่เลย ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่เลยเดี๋ยวหยิบมาให้ดูกัน รุ่นนี้นี่บอกตรงว่า ยืนหนึ่งเลยนะครับยืนหนึ่งเลยรุ่นนี้นะครับพูดถึงเรื่องความยอดนิยมเนี่ยยืนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับองค์นี้คือหลวงปู่ทวดเม็ดแตงครับ นี่ หลวงปู่ทวดเม็ดแตงหลายๆท่านถามว่าทำไมยืนหนึ่งนะครับนี่เลยทำไมครับทุกท่านลองคิดดูก่อนสินะครับทำไมถึงว่าทำไมผมว่า เจอกันหลายๆบ้านแล้วก็หลายๆคนที่ศรัทธาหลวงปู่ทวดห้อยกันนะครับเกิดจากอะไรหนึ่งเลยนะครับเป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กครับ ใช่ไหมครับเป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กครับถ้าเทียบกับกล้องกล้องส่องพระดูครับเห็นไหมเหรียญเม็ดแตงมีขนาดเล็กครับและ ผมก็ห้อยด้วยนะครับเหรียญเม็ดแตงทำไมผมทำไมผมถึงห้อยเหรียญเม็ดแตงหนึ่งเลยมีขนาดเล็กนะครับสองน้ำหนักเบานะครับถ้าผมจะไปห้อยเตารีด A อะไรต่างๆเตารีด C อะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างหนักนะครับ ผมก็เลี่ยมทองห้อยเลยนะครับหลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะครับเพราะหนึ่งเลยมีขนาดเล็กแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยเยอะมากนะครับหลายหลายคนห้อยเม็ดแตงเนี่ยเท่าที่ฟังมาเนี่ยนะครับบางคนนี่มีประสบการณ์เยอะมากนะครับแล้วเม็ดแตงเนี่ยมีหลากหลายบล็อกนะครับและอย่างสุดท้ายเลยราคาจับต้องได้ง่าย อ่ะราคาจับต้องได้ง่ายมีตั้งแต่ สวยๆมีตั้งแต่หมื่นกว่าบาทจนถึง สองหมื่น กว่า สามหมื่น กว่า สี่หมื่น กว่าและหลักหมื่นไปๆถึงเป็นแสนก็มีนะครับก็คือบล็อกหน้าผากสี่เส้นปีศูนย์หกนะครับมีปีศูนย์แปดกับปีศูนย์หกนะครับอันนี้เป็นปีศูนย์แปดทั้งหมดนะนะครับปีศูนย์หกไม่มีในนี้นะครับถ้าปีปีศูนย์หกมีหน้าผากสามเส้นหน้าผากสี่เส้นเลยหูนะครับหนังสือเลยหูปีศูนย์หกกับปีศูนย์แปดแยกกันง่ายๆยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะนะครับนี่วันนี้มีเก็บความรู้ด้วยนะครับอย่างแรกเลยปีศูนย์หกกับปีศูนย์แปดแยกกันง่ายๆคือหนังสือนะครับตัวหนังสือถ้าเป็นปีปีศูนย์แปดเนี่ยนะนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยครับจะไม่เลยหูนะครับดูหูด้านนี้นะครับตัวหนังสือด้านนี้ไว้นะครับจะไม่เลยหูเห็นไหมครับจะไม่เลยหูนะครับแต่ถ้าปีศูนย์หกเนี่ยหนังสือตรงหนังสือเนี่ยจะเริ่มเลยหูมาแล้วหนังสือเริ่มเลยหูนะครับปีศูนย์หกนะครับแยกกันง่ายๆตรงนี้ก่อนนะครับแล้วอย่างอื่นมีรายละเอียดแยกแยกกันรายละเอียดอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็ลองดูกันด้วยกันนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับอันนี้นะครับเป็นพระที่ราคาจับต้องได้น้ำหนักเบาแล้วก็คนใช้เยอะมากนะครับหลวงปู่ทวดเม็ดแตงใครอยากใช้หลวงปู่ทวดเนี่ยหลายหลายท่านเนี่ยเริ่มจากห้อยเม็ดแตงก่อนเลยนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งจับต้องได้ สองน้ำหนักเบาเล็กกระทัดรัดดีไม่แบบหนักเกินไปนะครับ และรุ่นต่อมา ยอดนิยมไม่แพ้กันเลยนะครับนี่เลยนะครับคือหลวงปู่ทวดหลังหนังสือ นะครับปีศูนย์ห้านี่ครับ หลังหนังสือปีศูนย์ห้ามีหลายบล็อกครับนะครับมีหลายบล็อกนะครับนะครับมีหลายบล็อกนะครับอันนี้เป็นหลังหนังสือวอจุดนะครับวอจุดสวยๆสี่ถึงห้าหมื่นบาท ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับยินดีรับเช่านะวอจุดคือยังไงวอแหวนนะครับหัววอแหวนเนี่ยเป็นจุดตรงนี้นะครับมีจุดตรงหัววอแหวนนะครับนี่ก็เลยเรียกว่าวอจุดนะครับข้ามตัดอย่างนี้นะนะครับนี่เลยนะครับ องค์นี้นะครับทำไมถึงว่ายอดนิยมนะครับ เวลาเวลาเจอในหลายๆบ้านแล้วก็หลายๆคนซื้อง่ายขายคล่องเอาเป็นว่าเป็นพระรุ่นหลวงปู่ทวดรุ่นหนึ่งเนี่ยรุ่นหลังหนังสือนะครับปีศูนย์ห้าเนี่ย หลายทุกบล็อกเลยนะครับเป็นพระที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับมีหลากหลายสภาพให้ท่านเล่นมีหลากหลาย บล็อกให้ท่านเลือกนะครับ มีหลากหลายองค์ให้ท่านเล่นนะครับนี่เป็นไงนะครับก็เลยครบสูตรเลยนะครับและ ตลาดความต้องการสูงนะครับแม้กระทั่งลูกค้าหรือว่านักเล่นก็ตามนะครับผู้เก็บหรือว่าผู้ซื้อขายนะครับ ต่างรู้ราคาเข้าถึงราคากันหมดนะครับนี่ก็เลยเป็นพระตลาดผมเรียกว่าพระตลาดก็คือพระที่ซื้อง่ายขายคล่อง หลายๆคนรู้จักนะครับจะเล่นสายไหนก็รู้จักนะครับจะเล่นสายเหนือสายกลางสายตะวันออกสายตะวันตกอะไรรู้จักหมดนะครับ พระของหลวงปู่ทวดรุ่นหลังหนังสือนี้นะครับเป็นพระตลาดซื้อง่ายขายคล่องมีหลากหลายสภาพหลากหลายราคาให้ท่านเลือกให้ท่านเล่นนะครับนี่เลยนะครับก็เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่ยอดนิยมถือว่ายอดนิยมมากๆรุ่นหลังหนังสือปีศูนย์ห้านะครับและรุ่นต่อมานะครับนี่ นะครับโอ้โหเป็นไงเหรียญนี้สวยมากนะนะครับองค์นี้คือเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสี่ครับเนื้ออัปปาก้านะครับมีบล็อกสองบล็อกก็คือ นี่ครับเป็นบล็อกเรียกว่าบล็อกสิบขีดนะครับบล็อกสิบขีดนิยมคือยังไงนะครับจะด้านหลังเนี่ยพลิกด้านหลังมานะครับจะมีสิบขีดตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นสิบขีดนะครับเนี่ยขีดตรงเล็กๆเล็กเนี่ยครับเขาเรียกว่าสิบขีดนะครับแล้วก็มีบล็อกธรรมดาบล็อกธรรมดาก็จะไม่มีขีดตรงนี้นะครับแยกกันง่ายๆนะจะไม่มีขีดตรงนี้นะครับถ้าเป็นบล็อกธรรมดาเนี่ยครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับนี่โอ้โหเป็นไงนะครับรุ่นนี้ทำไมถึงยอดนิยมนะครับเป็นรุ่นที่เป็นเหรียญรูปไข่และทรงค่อนข้างสวยและผิวค่อนข้างสวยและแกะบล็อกค่อนข้างดีนะครับความคมชัดเล่นง่าย พระเนี่ยนะครับถ้าเล่นง่ายๆเข้าหลายๆคนเข้าใจเนี่ยพระเป็นพระที่ซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนนะครับนี่เลยนะครับคือพระหลวงปู่ทวดรุ่นสี่นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับนี่เป็นไงนะครับเล่นไม่ยากราคาไม่แพงนะครับบล็อกนิยมสวยๆ ห้าหมื่นบวกลบนะครับบล็อกนิยมสิบขีดอย่างเงี้ยห้าหมื่นบวกลบโดยประมาณนะครับถ้าสวยแชมป์อาจจะเกินไปกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับและบล็อกธรรมดาก็ประมาณ สองหมื่น บวกลบนะครับ สองหมื่น กว่าประมาณ สองหมื่น กว่า สองหมื่นห้าพัน เออ สองหมื่นห้าพัน บวกลบประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นบล็อกธรรมดา rate ประมาณนี้นะครับนี่เล่นง่ายๆและเหรียญค่อนข้างที่จะทรงค่อนข้างสวยนี่ครับเห็นไหมอันนี้ผมเอาไปใส่ตลับทององค์นี้เก็บไว้อยู่นะครับนี่เอาไปใส่ตลับทองมานี่ครับเช่าแพงมากนะครับผมเช่ามาแพงเหรียญนี้เพราะว่าสวยนะครับนี่เลยนะครับเนื้ออัปปาก้าสวยมากๆนะครับนี่ หลายๆท่านเก็บสะสมกันเพราะว่านี่หนึ่งเลยสวยและเล่นง่ายนะครับแล้วก็ เข้าใจไม่ยากนะครับอ่ะและรุ่นต่อไปรุ่นที่ สี่ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ นี่เลยครับ เป็นไงนะครับองค์นี้คือรุ่น หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนี่ครับผมจัดว่ายอดนิยมเหมือนกันนะครับเป็นพระที่หลายๆท่านซื้อง่ายขายคล่องอีกนะครับคล้ายๆกับหลังหนังสือเลยนะครับปั๊มซ้ำปีศูนย์ห้านะครับนี่นะครับมีหลายบล็อกนะครับบล็อกแตกพิมพ์ใหญ่บล็อกแตกอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นบล็อกธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับปั๊มซ้ำคือยังไงนะครับปั๊มซ้ำคือการที่หล่อออกมาแล้วนะครับแล้วก็ปั๊มซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับทุกท่านก็จะสังเกตง่ายๆหนึ่งเลยนะครับนี่จะมีรอยปั๊มซ้ำนะครับรอยกระแทกปั๊มอีกรอบหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมรอยกระแทกปั๊มอีกรอบหนึ่งเห็นไหมจะเกิดเป็นรอยยุบอย่างนี้นะครับแล้วก็มีรอยแตกตรงนี้นะนะครับเนี่ยนะครับเกิดจากปั๊มซ้ำนะครับมีหลายพิมพ์มีหลายบล็อกนะครับนี่นะครับให้เล่นกันมากมายนะครับมีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับเป็นแสนก็มีนะครับนี่เลยนะครับก็คือหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำปีศูนย์ห้านะครับแล้วทำไมจัดว่าทำไมมาอยู่ในนี้นะครับหนึ่งเลยเป็นพระที่ซื้อง่ายขายคล่องเล่นง่ายแล้วก็พบเจอในบ้านเนี่ยบ่อยบ้างตามบ้านเนี่ยบ่อยมากแล้วคนเนี่ยชอบกันเพราะอะไรหนึ่งเลย ราคาเนี่ย ได้ได้ดูทั้งพระหล่อแล้วก็พระปั๊มนะครับนี่พระหล่อนะครับนี่ก้นก้นเหมือนเหมือนชนวนเหมือนพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C อะไรพวกนี้นะครับได้ทั้งพระหล่อแต่ว่าได้ราคาที่ประหยัดนะครับนี่นะครับได้ราคาที่ประหยัดนะครับโอ้โหเป็นไงครับสวยๆหลายหลายหมื่นนะครับอันนี้เป็นบล็อกธรรมดาสวยๆหลายหลายหมื่นนะครับนี่นะครับได้ราคาที่ประหยัดนะครับถ้าคุณไปซื้อเตารีด A บางทีก็แพงนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสวยงามนะครับหลายๆท่านชอบกันนะครับหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับปีศูนย์ห้านี่ครับ นี่เลยนะครับนี่ดูด้านหลังมีอะไรเป็นรุ่นที่เขาเรียกผมเรียกว่าสำหรับศึกษาได้เลยนะนะครับทำไมครับมีหลากหลายอย่างให้ดูทั้งหล่อทั้งปั๊มวิธีการตะไบเก็บอะไรต่างๆนะครับมีมีวิธีการตะไบเก็บเนี่ยท่านใดอยากดูพระหลวงปู่ทวดเนี่ยเอาไปศึกษารอยตะไบด้านหลังเป็นยังไงนะครับเนี่ยครับเอาไปใช้ดูได้เนี่ยแล้วก็มีคราบเบ้าคราบเบ้าเนี่ยโอ้โหดูครับปั๊มซ้ำเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นหล่อก่อนแล้วก็ปั๊มใช่ไหมเนี่ยมีคราบเบ้าให้ดูมียาดำให้ดูว่ายาดำเดิมๆเป็นยังไงเนี่ยมีหลากหลายอย่างให้ดูเลยนะครับผมก็เลยเรียกว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมแล้วก็น่าศึกษาอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับอ่ะแล้วเป็นรุ่นต่อไป นะครับรุ่นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับคือนี่เลยนะครับ ตระกูลเตารีด A B C นะครับแต่วันนี้ขาด B ไปมีแค่ A กับ C นะครับเตารีด A B C คือยังไงนะครับทำไมถึงมาอยู่ในนี้นะครับเป็นพระที่เอาไว้ว่าขาดไม่ได้เลยนะครับในหลวงปู่ทวดหลายๆท่านรู้จักกันดีนะครับนี่ครับเป็นพระหล่อนะครับเป็นพระหล่อนะครับนี่นะครับอันนี้คือเตารีด A หลวงปู่ทวดเตารีด A นะครับหลวงปู่ทวดเตารีด A เนี่ยนะครับ นี่ครับมีหลากหลายสภาพให้ท่านเลือกให้ท่านเล่นนะครับมีหลวงปู่ทวดเตารีด A เนี่ยมีมีแบบหลากหลายสภาพนะครับมีตั้งแต่หลักแสน แสนกว่าบาทจนถึงหลายหลายแสนนะครับสวยๆนี่หลายหลายแสนนะครับจนถึงหลายหลายแสนนะครับนะครับแต่ละสภาพหลากหลายสภาพให้ท่านเลือกเล่นนะครับเป็นพระหล่อแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติแล้วหลายๆท่านเนี่ยนักเก็บสะสมหลายๆท่านเนี่ยนะครับบางทีซื้อเม็ดแตงแล้วซื้อหลังหนังสือซื้อเหรียญอะไรต่างๆมาแล้วนะครับจุดแพงๆเนี่ยเนื้อว่านหรือว่าเตาแล้วก็มีเตารีด A เนี่ยนะครับที่หลายๆท่านเก็บสะสมกันอยู่นะครับเป็นคนที่ชื่นชอบพระหลวงปู่ทวดเนี่ยหรือว่าตามบ้านเนี่ยมีกันค่อนข้างเยอะนะครับพระหลวงปู่ทวดเตารีด A B C เนี่ยเป็นพระหล่อเนี่ยนะครับนี่นะครับและมีเกเยอะมากๆนะครับ <laughs> นี่นะครับเข้าใจง่ายๆเลยถ้าพระองค์ไหนรุ่นไหนนิยมนิยมหน่อยนะครับเก๊จะออกมาเยอะนะครับและเก๊ทำดีนะครับก็ต้องศึกษากันดีๆนะครับแล้วก็ ลองดูกันนะครับนี่เลยนะครับเป็นเตารีด C อันนี้เป็น C นะครับ C อันนี้เป็น C นะครับเตารีด C อันนี้เป็นเตารีด A นะครับนิยมสุดนะครับในตระกูลเตารีดนะครับนี่เลยนะครับนิยมที่สุดแล้วท็อปสุดแล้วนะครับสวยๆหลายหลายแสนนะนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็มีรอยตะไบเห็นไหมครับทำไมถือว่าทำไมซื้อปั๊มซ้ำสามารถศึกษาได้นะครับนี่เลยเป็นไงครับเห็นไหม เราซื้อปั๊มซ้ำในราคาหลักหมื่นนะครับสามารถดูพระในเป็นหลักหลักเป็นแสนได้นะครับนี่เลยนะครับดูรอยตะบงรอยตะไบธรรมชาติการหล่อคาบเบ้ายาดำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองศึกษากันดูนะครับนี่ถือว่าเตารีดเอเนี่ยก็ถือว่าเป็น top ของพระรุ่นของหลวงปู่ทวดเลยนะครับเป็น top สุดแล้วนะครับนะครับในเตารีด A แล้วก็ถ้าเตารีด A ก็จะมีแล้วก็ถ้าใครเก็บเตารีด A ก็จะมีเก็บเนื้อว่านนะครับนี่หลากหลายท่านก็ชอบเก็บสะสมกันเนื้อว่านก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ หลากหลายท่านเก็บสะสมกันค่อนข้างเยอะนะครับนี่ตระกูลเตารีดเนี่ยค่อนข้างยอดนิยมเลยนะครับอ่ะวันนี้เป็นไงบ้างครับ มีทั้งหมดห้ารุ่นด้วยกันของพระของหลวงปู่ทวดที่ผมหยิบมาในวันนี้นะครับท่านใดนะครับอยากให้ผมทำเกี่ยวกับพระของพระอะไรต่อไปนะครับคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับหลวงปู่ทิมหลวงหลวงพ่อคูณหลวงพ่ออะไรต่างๆนะครับอยากให้ทำจัดห้าอันดับห้ารุ่นนะครับยอดนิยมของพระรุ่นนั้นๆที่ผมแบบว่ามองว่ายอดนิยมนะครับอยากให้ทำพระของ พระของพระขององค์ไหนนะครับลองพิมพ์คอมเมนต์มานะครับแล้วก็ท่านใดชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีพระเครื่องอยู่ที่บ้านนะครับนี่เลยนะครับส่งรูปตาม ไอ ดี ไลน์ นะครับตามนี้เบอร์โทรผมตามนี้และอย่าลืมติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับนี่เลยนะครับร้านคังปากน้ำ KP นะครับมีไลฟ์สดทุกวันอังคารวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรงอย่าลืมไปติดตามกันได้นะครับเข้าไปศึกษาเข้าไปพูดคุยเข้าไปทักทายกันได้ตามสบายเลยนะครับก็วันนี้ผมคังปากน้ำไม่มีอะไรแล้วนะครับท่านใดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ทุกท่านได้ยินกันนะครับก็วันนี้คังปากน้ำขอลาไปก่อนเพียงนี้ครับสวัสดีครับ